มาดิ
Have defeated
ใครจะห้าว
enemy. Enemy onslaught. An ally has been defeated.
เอ อ
Shut down.
ปล่อยปล่อยมันเข้ามา
Double kill.
ปล่อยมัน
An ally has been defeated. Triple kill.
ปล่อยมันมาปล่อยมันมาเมก้าไปไหนใครเมก้าใครครับอีติ๋วเซียนอยู่ไหน
An ally has been defeated.
โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่กับ Omen นะครับผมทุกคนอ่ะ
เกมนี้ต้องได้ดาว
ก็ Omen นะครับผมเจอกับซานิสนะครับผมซานิสสายตึงนะ
Towards the darkness.
แต่แผ่นนี้ซานิสไม่ได้ไม่ได้ nerf ไม่ได้ buff มานะครับผมก็ ไม่รู้ว่ามันน่าจะได้อยู่แรงอยู่นะผม
โอเมน
ก็มาดูดีกว่าว่า Omen ผมมันจะสามารถฟาดซานิสได้หรือเปล่านะครับผม ก็ หวังว่าน่าจะได้นะครับผม
Sense of
แต่ออยปากสองนั่น แต่โอนิสเวลสี่นี่คือแรงนะ มันถอยวะ
Bring on!
ถอยเลยถอยเลยถอยไปเลย
ถอย
มึงถอยไปเลยมึงถอยไปป่าไปมึงถอยไปป่าเลยไปมึงอย่ามาตรงนี้มึงถอยไปป่าเพื่อนมึงปล่อยไปเลย ไปป่าก่อนเลย มันไม่เล่นมันรู้ ก็รู้จะมาช่วยกดเลนให้
I haven't
ผมไม่อยากให้อ้อยป่านานเนาะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมเดินโยกเอา ซานิสเหรอวะ ซานิส
Walk towards the darkness.
แต่ไงผมก็ต้องออกนี่ก่อนวะ เอาทุเรียนเอาไป แบ่งแบ่งให้ต้องแบ่ง
Yes. Yes, yes!
แต่ผมอยากไปเติมบนแล้ววะ ทุเรียนจะตายกบก็จะตายตายหมดทีมผมเรียบร้อย
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ถ้าผมฟาดดาร์คคนเดียวไม่น่าได้แน่เลยว่ะ
Invincible!
อ๋อ ไม่ได้ข้ามหมดนะเพื่อน เฮ้ย อะไรชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนเฮ้ยอีเมจอยู่ล่าง
An enemy has been
อีเมจ
มังกรของเราถูกโจมตี
defeated.
ใครวะใครอยู่อ๋อติ๋วเซียนก็ว่าใครวะผมเดินไม่ได้
An enemy has been defeated.
อะไรนี่
รวมตัว
Dragon has been defeated.
เอา เอาเอาเอาซานิสยังไง ดีแล้วล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
มาดิ
You have defeated an enemy.
ใครจะห้าว ใครจะห้าวกับพี่ไอ้หนุ่มไอ้หนูหืม ใครจะเอา
Let there be dark.
An enemy has been defeated.
สวย กบฆ่าโตโร่เฮ้ยเพิ่ง
An enemy has been defeated.
เพิ่งเคยเห็นก็วันนี้แหละ ไปครับฟาดยาวๆไปจังหวะนี้โอเมเรา มันวิ่งมาเลยว่ะ กลับดิ กลับดิครับใครจะอยู่ล่ะครับพ่อผมพี่ เหมือนซานิสแบบอันตีใช่ปะแล้วมันก็กด เอ คิว เลยเว้ย ผมเห็นอยู่ช็อตช็อตหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย
โจมตี ซานิส
อะไรครับน่ะ
On the shadow.
ไม่ไม่ไม่ซานิสขึ้นไปบนนะ
กำลังไป ถอย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
โอ้โหทุเรนผม รู้ทั้งรู้ บอกไปแล้ว มันลงมาไวจังวะตอนนี้เนี่ย วัดเปล่า
Let there be darkness.
เขาก็ไม่กลับไปผมอ่ะ
An ally has been defeated.
บนโดนหนักอ้อยไม่ไปว่ะ เออผมยึดซานิสให้อยู่ ไปได้กลางก็ถือว่าโอเคอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอายังไงซานิส
Enemy double kill!
บวกผมเปล่า
Your team has destroyed a tower.
บวกเปล่า
Your tower has been destroyed.
บวกหรือ เปล่า บวกหรือเปล่า ไม่บวก อ้อยยาวอ้อยยาว กดอยู่เนี้ยเอามาดิ
Yes, yes!
An enemy has been defeated.
เอา เอา เอา
Bring on
เอายังไง อีธานิสจะเอายังไงฮึ ไม่สู้
An enemy has been defeated.
อีธานิสบอกไม่สู้ไม่สู้ กลางหายไปป้อมหนึ่งนะเพื่อน ก็เอาสิธานิสเห็นนะ
Sweet scent of blood.
เฮ้ยเผลอจับว่ะ
An ally has been defeated.
ไป let's go ปาบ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 
Enemy double kill.
ปาบเขาให
Your team has destroyed a tower.
้ เรียบร้อย จะจับไม่มีว่ะเผลอกดไปโดน skill ulti นะ เดี๋ยวต้องมากันกลางแทนมาเพื่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Oh, I haven't killed in a while, have I?
เอาเอาตายนะเอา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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคผมคีย์กลางให้แล้ว เฮ้ยนี่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ยบนเยอะป่ะเอานี่ ปล่อยมา
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บนไหวป่ะวะไหวไฮเตะไหวปล่อยมึงหัวไปไหนเพื่อน
An enemy has been defeated.
เงาเลยเงาเลย คืออ้อยหยิบกับ Omen มานี่ไม่ต้องพูดถึงนะผมผมว่ามัน
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยอ้อย อ้อยเพื่อนมึงจะตายจริงเหรอเพื่อน
Yes. Yes, yes!
ชั่วโมงแห่งการหลาวครับผมหลาวหลาวหลาว
An ally has been defeated.
โยกหน่อยละกันขอเดินหน่อยละกันนะครับผมไม่เจอหน้าลิงเลย
An enemy has been defeated.
มึงแช่ไปเถอะมึงแช่ไปเพื่อน แต่ฟาดกับ
Walk towards the
เฮ้ย
An ally has
darkness.
อาฟินี่ว่ะ
been defeated.
น่าสนนะ สนนะเพื่อนสนนะเล่นนะเล่นนะเพื่อน เฮ้ย ไป
An enemy has been defeated.
มานี่ดิมานี่ดิปล่อยล่างกัน
An enemy has been defeated.
ล่างน่าจะแตกนะผม ผมขึ้นมาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Yes. Yes, yes!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออเห็นอยู่
I haven't killed in a while, have I? Bring on
เฮ้ย ไม่
the shadows.
Your team has destroyed a tower.
โอเค save ได้ save
Dragon and Slayer have evolved.
Invincible!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไล่ต่อไล่เลนต่อ ต้องพยายามดันเลนล่างขึ้นสูงๆนะครับผม มีไหมมีตัวมาไหมซานิสเหมือนจะไปบน อุ้ย อุ้ยติ๋วเซียนหนึ่งหนึ่งกับน้อง
An ally has been defeated.
อืม
Dragon has been defeated.
อุ้ยแต่บนผมโดนว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยแพ้ติ๋วเซียนเป็นได้
An ally has been defeated.
ไง
Enemy onslaught.
หลบได้นะ
Yes! Yes! Yes!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โดนใครวะนะ
Enemy double kill.
อู้ไอคิวเต็มหน้า
Defeated.
ว่ากบไหม เฮ้ยกบ
Tachori.
ไล่ดิไล่ดิ
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
เอ อ
Shut down.
ปล่อยปล่อยมันเข้ามา
Double kill.
ปล่อยมัน
An ally has been defeated. Triple kill.
ปล่อยมันมาปล่อยมันมาเมก้าไปไหนใครเมก้าใครครับอีติวเซียนอยู่ไหน เมก้าซะดีๆอืมมันไม่ให้เมก้าผมว่ะ อ้อยอ้อยมาดิอ้อยอ้อยอ้อย
รวมตัว
อ้อยมาเอา dark หน่อย มึงห่วงมา dark หน่อยเพื่อนมึงเอามา dark ผมหน่อยเพื่อน อ้อย นี่นี่ โอเคสวยสวยสวย เมก้าอดเลย กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่รู้มากว่ะ
Yes, yes!
อ่ะแล้วยังไง ว่าแล้วแม่งไอคิวเต็มหน้า
Destroyed.
ปล่อยล้างเฉย คือตอนนี้เป็นน่าจะเป็นติ๋วเซียนนะผมที่มีปัญหา การเงินถือว่าไล่ๆกันนะ
Yes, yes!
อีธานี้ก็ได้ มึงจับอีธานี้มาอีกบอีกบ
Shut down.
เออมาดิ
Enemy has been defeated.
มากันขนาดนี้แล้ว ยกพวกขนาดนี้แล้วหืม เอาเยอะ
Your team has destroyed a tower.
ชิบหายกลาง
Lightning strike!
An enemy has been defeated.
เอาดิเออ บนนี่บนนี่
An ally has been defeated.
ต่อเลย
Double kill! Your team has destroyed a tower.
ถอยมาถอยมา
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ถอยครับพี่ถอยครับถอยครับ
Walk towards the darkness.
เฮ้ยถอยนะตัวใครตัวมันนะเฮ้ยบอกไว้ก่อนนะ เออ
Oh, I haven't killed in a while, have I?
อ้าว
Bring on
เฮ้ย
the shadows.
สวย
Ultimate!
แล้วทำไม
An ally has been defeated. You have defeated an enemy!
เนี่ยปล่อยให้มันติ
Onslaught!
อุ้ยโดนแช่ว่ะ
Ultimate! An enemy has been defeated. Ace!
สวยงาม
Your team has destroyed a tower.
ไม่ทำอะไรเลยผมมีจับ
Let there be darkness.
เรียบร้อยครับผมฮับฟู
Infinite Slayer has appeared.
วู้ฮู้ เรียบร้อยนะผมกับการเล่น Omen เป็นเรียบร้อยแล้ว ก็
Victory!
พลาดได้หนำใจมาก <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับผมกับการเล่น Omen นะครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย quad kill แต่อด mega kill จบเลยเรา
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.